รัฐบาลจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ทำบุญตักบาตร และวางพานพุ่มดอกไม้ ถวายราชสักการะ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพครบร้อยปี พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกรัฐมนตรี พร้อมภริยา เป็นประธานฆราวาสในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวนหนึ่งร้อยรูป เพื่อถวายพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพครบร้อยปี พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากนั้นนายภูมิธรรมเป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ หน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ วัดสุทัศน์เทพวราราม โดยมีสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ กรรมการมหาเถรสมาคม และเลขานุการสมเด็จพระสังฆราชเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยคณะรัฐมนตรี ผู้แทนส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมพิธีจำนวนมาก ส่วนกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติที่จัดขึ้นระหว่างวันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ประกอบด้วย นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติถ่ายทอดพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจ การแสดงเฉลิมพระเกียรติ การสาธิตมรดกภูมิปัญญาวัฒนธรรม การจัดแสดงนิทรรศการสวนแสงอันเกี่ยวเนื่องกับพระพุทธศาสนา การจัดกิจกรรม Night Museum พิพิธภัณฑ์ตำหนักสมเด็จพระสังฆราช การจัดกิจกรรมนพปูชนี ซึ่งแต่ละวันมีการแสดงที่น่าสนใจอาทิ การแสดงเชิดสิงโตบนเสาดอกเหมยเฉลิมพระเกียรติ การแสดงงิ้ว และการแสดงเปลี่ยนหน้ากาก การแสดงโขนเด็ก การแสดงจำอวดหน้าม่าน การแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์โดยกรมศิลปากร อีกทั้งยังมีการสาธิตมรดกภูมิปัญญาวัฒนธรรม อาทิ งานศิราภรณ์ ปิดทอง งานปักผ้า ทำขนมไทย แกะสลักผักและผลไม้ การออกร้านจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์กว่า เจ็ดสิบ ร้านค้า